อยากเรียนไวโอลินแต่ไม่มีคนสอน มาฟังทางนี้ บ้านอยู่ไกล มีโรงเรียนดนตรีอยู่ใกล้ แต่ก็สู้ค่าเทอมไม่ไหว พอมาหัดเองก็ไม่ได้ดั่งใจ ทั้งไม่เพราะทั้งเพี้ยนซ้อมซ้ำๆเดิมๆ ไม่เก่งสักที ข้อสรุปว่าถ้าจะเล่นไวโอลินได้ เราต้องเรียนรู้ 5 ข้อ แม้แต่คุณจะเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ตาม เพราะอะไรครูหยกถึงมั่นใจแบบนี้ครูหยกเองเคยฝึกไวโอลินมาก่อนค่ะ ก็ขยันฝึก แต่ก็ไม่รู้เพราะอะไรทำไมถึงเล่นไม่เพราะสักที สมัยเรียนดนตรีครูเลือกเล่นเปียโน เล่นจนสอบได้เป็นครูสอนเปียโน แล้วก็ทำงานในโรงเรียนดนตรี จนได้มาพบกับไวโอลิน มันมีเสน่ห์แล้วก็มีความน่าสนใจมาก เลยได้เรียนกับครูสอนไวโอลินในโรงเรียนดนตรี เล่นจนพอได้พื้นฐานนะคะ แต่ก็ไม่ได้เรียนต่อเนื่อง เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นก็เพิ่งทำงานเป็นครูสอนเปียโนใหม่ๆ ก็ต้องมุ่งมั่นเรื่องการสอนและการสอบ จนพอสอนเปียโนเข้าที่นะคะ ก็หันกลับมาเล่นไวโอลินอีกครั้ง จากประสบการณ์การสอนดนตรีในโรงเรียนดนตรีชั้นนำมามากกว่า 20 ปีนะทำให้ฝึกไวโอลินได้ด้วยตัวเอง มันไม่ง่ายเสียทีเดียวนะคะ เพราะว่าไวโอลินจะมีลักษณะเฉพาะตัว ต้องเข้าใจวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการฝึก สุดท้ายครูก็ฝึกจนได้ ใช้ทักษะเนี้ยสอนนักเรียนนะคะ ทั้งการสอนตัวต่อตัว ทั้งการสอนออนไลน์นะคะ ประสบการณ์ที่ครูหยกได้สอนนักเรียนมามากกว่า 10 ปีเนี่ยมันทำให้ได้ข้อสรุป 5 ข้อสำหรับคนที่จะเล่นไวโอลินได้ เราจะมี 5 ข้อที่เราจะเรียนรู้ว่าก่อนที่จะเล่นไวโอลินนะคะ อันเนี้ยใครที่ไม่เคยเล่นแล้วเป็นคนใหม่อยากจะลองเล่นไวโอลินค่ะ ลองมาตามดูข้อ5ข้อนี้นะคะ ข้อที่1เนี่ยมันต้องใช้ในเวลาในการ up skill ของเราแล้วก็ฝึกซ้ำๆนะคะ ข้อที่2นะคะ การเลือกเครื่องมือที่ดีเนี่ยมีชัยไปมากกว่าครึ่ง ข้อที่3นะคะ วิธีใช้วิธีเล่นเนี่ยจำเป็นต้องแม่นยำตั้งแต่ต้น เพราะท่าทางที่ดีเนี่ยมีโอกาสที่จะเล่นเพลงออกมาได้ไพเราะมากกว่าการเล่นด้วยท่าทางที่ผิดเพี้ยน ข้อ4เราจำเป็นต้องมีทักษะความรู้ทางดนตรี เช่น ต้องมีการฟังที่ดีก็รู้จักตัวแล้วก็รู้จักเครื่องหมายต่างๆ ในการเล่นไวโอลินนะคะ5นะคะ ต้องมีวิธีฝึกนะคะเอาง่ายๆเลย เราต้องมีวิธีฝึกจากง่ายไปหายาก เพื่อให้ skill การเล่นของเราเนี่ยมันค่อยๆพัฒนาการขึ้นไปนะ เรามาตามดูกันทีละข้อนะคะ ข้อที่1นะคะทำไมครูหยกถึงบอกว่าเวลาเรียนไวโอลินมันต้องใช้ระยะเวลานานๆในการ up skill ของเราแล้วก็จำเป็นต้องฝึกซ้ำๆใช้เวลาในการทำความคุ้นเคยกับเครื่องมือของเรานะคะ อย่างอันแรกเนี่ยอย่างทุกคนเนี่ยอย่างเราจะเล่นกีฬาสักอย่างเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องเริ่มสิ่งใดในการเล่นนะอย่างไวโอลินเนี่ยการฝึกเนี่ย มันมีเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อมือนะคะ กล้ามเนื้อมือหลายๆส่วนในการเล่นดังนั้นในการที่เราจะให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวอาจจะต้องใช้เวลาเพื่อการจดจำเคลื่อนไหวมือที่ถูกต้องก็จะทำให้การเล่นดูเป็นธรรมชาติไพเราะแล้วก็ลื่นไหลเรามาดูกันนะคะว่าเบื้องต้นเราต้องรู้จักอะไรบ้างเบื้องต้นก็คือให้ เครื่องดนตรีของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายก็คือการถือไวโอลินแล้วก็เอามาวางไว้บนบ่าเนี่ย ให้ได้ตำแหน่งที่ถูกต้องหลักง่ายๆก็คือหน้า คอของเราหน้าของเราเนี่ยต้องตรงแล้วก็พอเราจะเล่นเราก็หันหน้าไปมองที่สาย นะคะแล้วก็ เวลาจะสีเราก็ ค่อยเอาคันชักมาวางไว้แบบนี้ เราต้องคุม ไวโอลินของเราเนี่ยให้นิ่งๆให้ได้แบบนี้นะคะเราจะลุกขึ้น เดินไปเดินมาหรือยืนเนี่ย มันก็ยังอยู่นะคะ ข้อต่อมานะคะวิธีการง่ายๆในการจับคันชักนะคะเราลองจับที่ด้ามนี้ตรงนี้แล้วก็ให้คิดมือเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้คู่กันแล้วก็อันนี้ เป็นแบบนี้แล้วก็ ให้คิดว่านิ้วโป้งเนี่ยอยู่ระหว่าง กึ่งกลางของอันนี้นะคะเป็นแบบนี้ รูปมือจะเป็นแบบนี้นะคะทีนี้ทำยังไงคะเห็นส่วนนี้ไหมคะ ส่วนด้านล่างของด้านจับด้านตรงนี้นะคะ ด้านนี้ ลองเอา นิ้วโป้งเนี่ยมาสัมผัสด้ามจับตรงนี้นิดนึงอย่างนี้ค่ะ เอาปลายนิ้วนะคะใส่ตรงนี้อย่างนี้นะคะ แล้วพลิกมาให้เห็นจะเห็นไหมคะว่านิ้วโป้งจะอยู่ด้านล่างอยู่ แล้วเอานิ้วชี้เอาข้อที่2ของนิ้วชี้เกี่ยวอย่างนี้นะคะแล้วก็ เอา ข้อที่2ของ2นิ้วเนี่ยวางไว้บน แท่งไม้นี้นะคะ นี่เกี่ยวอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอย่างนี้ถ้าจับ3นิ้ว4นิ้วก็จะเป็นรูปนี้อยู่นะคะ ส่วนนิ้วก้อยเนี่ยวางลงไปอย่างนี้ค่ะ ใช้ปลายนิ้ววางลงไปอย่างนี้อันนี้ก็คือจับไม้ แล้วก็ฝึกจับไม้ให้มั่นคงแล้วพลิกไป ฝึกพลิกมือให้ จับให้มัน เวลาจับแล้วก็ให้มันอยู่ใน รูปแบบนี้นะคะแล้วก็ พอได้นะคะลองฝึกเคลื่อนไหวอย่างนี้ เคลื่อนไหว ค่ะพอเราเคลื่อนไหวได้แล้วลองเอามา วางบนนี้นะคะก็ตอนแรกๆก็ลองจับเครื่องอยู่ในลักษณะที่ให้ อันนี้เขาเรียก fingerboard นะคะให้มันตรงๆอย่างนี้แล้วก็ ลองถูสายนะคะ ถูหรือสีเนี่ยเอาวางตรงนี้นะคะเอาวาง นะคะ เอาหางไม้เนี่ยวางตรงนี้แล้วก็เวลาเคลื่อนไหวมือนะคะก็จะมีการเหยียดงอของนิ้วโป้งแบบนี้ แล้วก็ดันขึ้น อย่างนี้ ลองดูนะคะดึงเวลาจะดึงลงก็ตอนแรกเรา เหยียดนิ้วโป้งไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาดึงลงลองงอนิ้ว เวลาจะดันขึ้นก็เหยียดนิ้วอย่างนี้ลองดูนะคะ พอเราจับคันชักหรือลองถูได้เราก็ ฝึกการเคลื่อนไหวเนี่ย การ วางไว้บนบ่าให้นิ่งๆแล้วก็การเคลื่อนไหวมือขวาเนี่ยให้มันเป็นธรรมชาติก่อนนะคะก็จำชื่อสายไปด้วยเลยนะคะสายนี้คือสายที่1สายเล็กสุดนี่ตรงนี้นะคะ สายเล็กสุดอันนี้คือสายที่1สายที่2สายที่3สายที่4สายที่1ชื่อสาย E นะคะ สายที่2ชื่อสาย A สายที่3ชื่อสาย D แล้วก็ G นะคะแล้วลองฝึกสาย E แต่ว่าช่วงแรกๆที่ฝึกยังไม่ต้องลากไม้ยาวๆก็ได้ค่ะเอาวางไว้กึ่งกลางแล้วลองลากแค่นี้ แล้วเวลาจะเล่นนะคะ ลองปรับ ศอกเราตอนแรกศอกเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะยกศอกขึ้นนิดนึง แล้วก็ปรับ แขนนี้ก็ปรับศอกขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ปรับศอกไปนิดนึง นะคะ อันนี้การเบื้องต้นก็คือเราจะต้องเรียนรู้นะคะการที่จะ ใช้มือซ้ายเนี่ย ถือไวโอลินแล้วก็เอาวางไว้บนบ่าให้ตัวเรารู้สึกว่าไม่เกร็งแล้วก็ ให้ไวโอลินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเราแล้วก็ ฝึกถือคันชัก ใช้มือขวานะคะ แล้วก็วางลงไปแล้วก็พยายามฝึกสี ให้ได้ ฝึกเคลื่อนไหวมือแล้วก็ดึงคันชักให้ได้สั้นยาวตามที่เราต้องการ รู้สึกว่าเสียงมัน ไม่เวลาสีมันไม่ไปโดนสายอื่นนะคะ เราจะเห็นไหมคะว่าแค่ข้อแรกเนี่ยแค่เราจะทำตัวก็ให้คุ้นเคยกับไวโอลินมันก็ ไม่ง่ายเลยนะคะแล้วก็ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ยก็ต้อง ฝึกกันบ่อยๆนะคะประหนึ่งจอมยุทธเนี่ยที่ต้องฝึกจับดาบกันเลยทีเดียวค่ะ เราก็ลองมาดูข้อ2นะคะเราจะต้องมีเครื่องมือที่ดีนะคะก็จะทำให้เรามีชัยไปมากกว่าครึ่งเลยนะคะ เคยสงสัยไหมคะว่าเราดูการแสดงไวโอลินของนักไวโอลินที่เก่งๆแล้วเนี่ยบางทีนักไวโอลินน่ะอายุไม่มากเลยกับ เล่นออกมาได้ไพเราะแล้วก็น้ำเสียงดูมี พลังไวโอลินที่เขาถือนะเป็นไวโอลินที่มีคุณภาพดีแล้วก็ มีการปรับแต่งไว้พร้อมใช้งานง่ายเสียงไม่เพี้ยน เล่นแล้วควบคุมเครื่องได้ง่ายได้ทั้งพลังได้ทั้งความอ่อนหวานแล้วก็บวกกับ มีครูที่คอยดูแลเอาใจใส่แนะนำทุกรายละเอียดของการเล่น ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่จะทำให้การเล่นของเขามันดูเก่งมากๆ ดูมืออาชีพมากๆนะคะ แต่สำหรับมือใหม่อย่างเราที่มีงบจำกัด ครูหยกขอแนะนำแบบนี้นะคะ เราลองเลือกหาไวโอลินตัวที่ดีที่สุดในงบที่เรามีนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าเวลาเราได้ไวโอลินมาเนี่ย อาจจะออกจากโรงงานหรืออาจจะเอาไวโอลินที่ออกจากโรงงานมาเนี่ย ไวโอลินที่ออกจากโรงงานมาสู่ร้านเครื่องดนตรีเนี่ย มันผ่านการปรับแต่งให้พร้อมใช้งานในระดับหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะคะ อย่ามองข้าม เพราะว่าเวลาขนาดเราไปซื้อมือถือเครื่องเปล่ามาเนี่ย เราก็ยังต้องไปจ้างให้เขาลงโปรแกรมหรือว่าลงแอปต่างๆ เพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้น ไวโอลินก็เช่นกัน อยากได้เสียงดีๆ เราก็ต้องลงทุนนะคะ เพื่อเราจะได้เล่นไวโอลินได้ เพื่อเราจะได้เล่นไวโอลินได้อย่างรวดเร็วนะ อย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ ทีนี้พอเราได้เครื่องที่พร้อมใช้งานมาแล้วนะคะ ที่ช่างเขาคอยดูแลเรื่องการปรับแต่งลูกบิด หรือว่าการปรับแต่งหยองให้อยู่ในตำแหน่งที่พอดีแล้วนะคะ เราก็มาเรียนรู้วิธีการตั้งสายแล้วก็การดูแลเครื่องกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ พออันในเครื่อง แล้วก็ที่สำคัญเราก็มาเรียนรู้วิธีการใช้คันชักของเรานะคะ อย่างแรกก็คือต้องเรียนรู้วิธีการปรับความตึงของหางม้า แล้วก็วิธีการถูยางสดกันนะคะ